เสี่ยวมี่พูดชื่อนี้ทุกคนก็จะรู้ว่านั่นคือโทรศัพท์มือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคา วันนี้คุ้มจริงค่ะ ด้วยระดับราคาแล้วก็สเปคที่ให้มาซีรีวิว 2 เครื่องเทียบกันเลยนะคะ ตัวแรกนี้ Redmi Note 10 5G 5G ได้ยินคำนี้ไหม กับอีกตัวหนึ่ง Redmi Note 10s มา เดี๋ยวนี้จะซื้อโทรศัพท์มือถืออะใช้วิธีคิดเดิมไม่ได้นะ เอาราคาเป็นตัวตั้งอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีหลาย ๆ เรื่องประกอบกัน ตั้งแต่วัสดุ ซอฟต์แวร์ การประกอบ ในส่วนของมีตัวนี้มั่นใจได้เพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำมาค่อนข้างทำได้ดีเลย 2021 ก็ต้องเริ่มจากรุ่น 5G ก่อนเนาะ แกะทีละรุ่นนะคะอ่ะ Redmi Note 10 5G ค่ะ อ้าว ใครเตรียมตั้งค่าอะไรไว้ให้ซีแล้วครบทุกอย่างเลยเนี่ย ดีจริง ๆ ตัวถังข้างนอกมีความสวยงามมากค่ะแต่ซีแนะนำว่าควรจะต้องใส่เคสนะคะ จับแบบนี้มันอาจจะดูสัมผัสลื่นดีนะคะ แต่ก็อาจจะทำหลุดมือได้นะคะ ในกรณีที่เพิ่งทาแป้งมา แทนแทนแทน น่ารักมากค่ะ ดีจริงๆเลยนะคะ ซื้อเครื่องแถมเคส ใสๆ สวยๆ เรื่องจอตัวนี้เป็น Adaptive Sync LCD ค่ะ 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz เราสามารถปรับสีจอได้ แล้วก็เลือกได้เลยว่า คุณอยากได้สีจอแบบไหน ปรับเองได้ ที่ทำแบบนี้ได้ก็มาจากตัว MIUI นี่แหละค่ะ ถามซิว่ามันดูหนาไหมนะคะ คือเท่าที่ซีมองเนี่ย ขอบจอตรงเนี้ยมันมีความบางค่ะ แต่ด้านล่างของตัวจอเนี่ยมันเหมือนตัวกรอบอะ่ะ มันขึ้นมาอยู่นิดนึงก็สูงกว่าปกติ ในส่วนของตัวด้านหน้ากล้องนะคะ ก็จะเป็นแบบรูอยู่ตรงกลางจอเลย ซึ่งประมาณ 8 ล้านพิกเซล ดูแล้วส่วนตัวซีว่าก็ไม่ได้เกะกะสายตาเท่าไหร่ค่ะ แต่ความพิเศษของหน้าจอตัวนี้คือการปรับค่า refresh rate ได้เอง ถ้าเราดูวิดีโอ 60 Hz หรือ 30 Hz หน้าจอก็จะปรับค่า refresh rate ตามคอนเทนต์ที่เราดูให้ ทำให้เราประหยัดแบตเตอรี่ได้มากยิ่งขึ้น โดยไม่รู้ตัวเลย มากล้องหลังกันบ้างนะคะ กล้องหลัง 3 ตัว กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้องมาโคร 2 ล้านพิกเซล และ Depth 2 ล้านพิกเซล ต้องยอมรับว่า UI ของกล้องอ่ะซีลองแล้วใช้งานง่าย ดูเรียบ ฟีเจอร์ต่างๆ ก็มาครบ ทั้งโหมดปกติ โหมด Pro Portrait Night Mode Slow Motion แล้วก็ Time Lapse Video สายสเปคมาทางนี้เลยนะคะ เพราะว่า Redmi Note 10 5G เขาใช้ชิป MediaTek Dimensity 700 ซึ่งรองรับ 5G แบบ Dual SIM ได้ด้วยนะ แหมเล่นเพลินจริงๆ แบตอึดไหม แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมเพียงพอต่อการใช้งาน 1 วันค่ะ ทั้งมีเองเขาก็บอกนะว่าจริงๆ 5,000 มิลลิแอมเนี่ย 2 วันยังใช้ได้เลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยค่ะ ส่วนการชาร์จเป็นการชาร์จไว 18 วัตต์ ตัวเครื่องมีให้เลือก 4 สี 1. Chrome Silver 2. Graphite Gray 3. Nighttime Blue และ 4. Aurora Green ความจุมี 2 ขนาด 4 กิก ROM 128 กิก ราคา 5,999 บาทค่ะ วางขายเฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ ส่วนรุ่นความจุ 8 กิก ROM 128 กิก ราคาอยู่ที่ 6,999 บาท วางจำหน่ายที่ Mi Store และก็ร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ และก็รวมถึงช่องทางออนไลน์ก็มีจ้ะ และสำหรับใครที่เล็งไว้อยู่แล้วสำหรับ Redmi Note 10 5G ตัวนี้อย่าลังเลใจนาน เพราะว่าเปิดตัว 27 พฤษภาคม แถม box set ตัวนี้ด้วยถ้าตัดสินใจไวก่อนที่ของจะหมดนะคะ ในนี้มีอะไรเดี๋ยวสิจะลองแกะให้ดูสีสันสดใสมากไม่อยากแกะกล่องเลยอะน่ารักมากเลยดูสีสิวางโชว์อยู่ในชั้นก็สวยค่ะ ใน box set นี้มูลค่า 1,090 บาทนะคะ ซึ่งแถมหูฟังบลูทูธเป็น Mi True Wireless Earbud Basic 2 มาให้ด้วยไม่ต้องซื้อหูฟัง เสื้อยืดเสี่ยวมี Redmi Note 10 5G ให้มันรู้กันไปค่ะว่าใช้มือถือรุ่นไหนอยู่นะคะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังตัดสินใจนะคะที่จะบอกว่าราคาเนี้ยค่อนข้างคุ้มมากนะคะ เพราะว่าเป็น 5G ด้วย สเปคก็มาเต็มมากๆสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมทำงานตัวเนี้ยคุ้มค่าเลยค่ะ เคลียร์ไป 1 รุ่นนะคะสำหรับ Redmi Note 10 5G นะคะ ชิดในหน่อยเพ่ ส่งตัวที่ 2 มาเลยค่ะ เล่นเองพูดเองทำเอง ตัวนี้ค่ะ Redmi Note 10s นะคะ ราคาต่างกันนิดนึงค่ะ มาแกะกันสักนิดนึงเพราะรู้ว่าทีมงานนั่นไง สวยมาเลย ติดตั้งอะไรต่ออะไรให้เสร็จครบทุกอย่าง โอ้โห มีความคล้ายกันสูงมากนะคะ พี่น้องกันเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะเห็นความรู้สึกของความ glossy แล้วก็ฝาหลังที่มันไล่เฉดสีที่ชัดเจนมากกว่า จะเห็นว่ากล้องต่างกันคือตัวนี้กล้อง 4 ตัว ตัวนี้กล้อง 3 ตัวค่ะ ถ้าแยกไม่ออกดูที่กล้อง ถ้ากล้อง 4 ตัวเป็น Redmi Note 10s โอเคนะ โฉมอาจจะละไม้คล้ายกันเลยนะคะ เป็นจอ AMOLED ค่า refresh rate จะอยู่ที่ 60 Hz เรทราคานี้แล้วให้เป็น AMOLED ก็จะเต็มแล้วล่ะ กล้องหน้าแบบเจาะตรงกลางเหมือนกันความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้องหลังของเขาอะโห ตัวกล้องก็คือจัดเต็มมาก ให้มา 4 ตัว กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซลค่ะแม่เจ้า Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และก็ macro 2 ล้านพิกเซล สุดท้ายคือ Depth 2 ล้านพิกเซล กล้องโดยรวมซีว่าใช้งานเทียบกันได้เลยค่ะ แต่จะใช้งานซูมอ่ะรุ่นนี้ใช้ได้ง่ายกว่า พวก UI ต่างๆ ดูสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งาน พอมีเลนส์ Ultra Wide ก็จะทำให้การถ่ายรูปมุมกว้างเนี่ยดีขึ้นด้วย ส่วนตัวซีเชียร์ในความ Ultra Wide ค่ะ ชิปประมวลผลเป็น MediaTek Helio G95 เป็นคนละตัวกัน ตัวนี้ไม่ได้รองรับ 5G นะคะ แต่ 4G เพียงพอกับการใช้งานแล้วตอนนี้ ไม่ต้องเสียค่าบริการที่แพงกว่าเดิมด้วย แรม 8 กิก ความจุ 128 กิก แบตเตอรี่เท่ากัน 5,000 มิลลิแอมแต่ตัวนี้ชาร์จไวกว่าก็คือ 33 วัตต์ Redmi Note 10s มีมาให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Onyx Gray Pebble White แล้วก็ Ocean Blue ราคาอยู่ที่ 7,499 บาทนะ ถามว่าเหมาะกับใครนะคะซีว่าในสเปคตัวนี้เหมาะแบบครอบคลุมมากนะคะ แต่ตัวระดับราคาเขาเนี่ย เวลาที่แบบพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยอยากจะซื้อให้ลูกๆหลานๆเล่นเนี่ย ราคาคือมันโอเครับได้ แล้วก็โดยตัวสเปคก็ทำอะไรได้มหาศาลอยู่แล้ว เหมาะกับกลุ่มคน Gen Z ค่ะ Gen Z Gen Z Gen Z ได้ไหม ทั้ง 2 ตัวนี้เหมาะแตกต่างกันไปคนละแบบด้วยกันค่ะสำหรับ Redmi Note 10 5G ตัวนี้เหมาะกับคนที่อยากใช้งานที่หนักขึ้นนิดนึง ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง รองรับการใช้งาน 5G ได้ถึง 2 ซิม ใครที่แบบขาดไม่ได้กับความ 5G จัดไปค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็จะไม่ผิดหวังสำหรับรุ่นนี้ Redmi Note 10s ส่วนตัวซีรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปเพราะมันแบบปาเข้าไป 64 ล้านพิกเซล ครอบคลุมการถ่ายแบบเลนส์วายด้วย แล้วก็ราคาค่อนข้างดี หน้าจอเป็น AMOLED มันก็จะชัด มันก็จะให้ความรู้สึกว่ารูปที่เราถ่ายมาเนี่ยเหมือนจริงเลยอะสวยดี บางตัวนะ กล้องดีแต่หน้าจอมันเหมือนมันไม่ค่อยอำนวยอะค่ะถ่ายออกมาโพสต์แล้วทุกคนอาจจะแบบอ๋อรูปสวยแต่เราดูเองรู้สึกฮะทำไมมันไม่สวยเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นองค์ประกอบของเรื่องจอ เน้นกล้องชาร์จไวแบตอึด เพราะเวลาเราใช้กล้องต่อกันนานๆบางทีก็อาจจะทำให้แบบแบตเตอรี่หมดไวนะคะ ใครจะเน้นถ่ายรูปนะ ไปที่ตัวนี้ค่ะ Redmi Note 10s ค่ะ ใครที่จะเน้น 5G 5G เล่นเกมเล่นเกมทำอะไรแรงๆ ส่งงานไวๆ นี่เลยค่ะ Redmi Note 10 5G ค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนที่ซีเรียสกับอุปกรณ์เสริมนะคะ ทั้ง Redmi Note 10 5G และ Redmi Note 10s เนี่ยไม่มีหูฟังแถมมาอยู่ในกล่องแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่น Redmi Note 10 5G อย่างที่ซีบอกไป ซื้อไวหน่อยอาจจะได้ box set ที่เป็นหูฟังบลูทูธกับเสื้อยืดค่ะ จะซื้อตัวไหนซีว่าก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก 5,000 มิลลิแอมทั้งคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซีว่าไม่ค่อยใช่ปัจจัย เป็นปัจจัยที่เรื่องของตัวชาร์จมากกว่า นี่แถมมาครบนะคะในอุปกรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกตามไลฟ์สไตล์และการใช้งานของคุณก็แล้วกันค่ะ ส่วนตัวซีแล้วก็อาจจะมีเรื่องของรอยนิ้วมือนิดนึงแต่ไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่ามีแถมเคสมาให้แค่นี้ก็จบแล้วนะ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่งมาใต้คอมเมนต์ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปลองส่องลองตอบกันดูค่ะ เอาเป็นว่าชอบกดไลค์ที่ใช่กดแชร์ ถ้ามั่นใจว่ารักแน่ๆ ก็ช่วยกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะคะซีว่าดีค่ะ คุ้มดีค่ะ